สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto234 นะคะวันนี้แอดมินกลับมาแล้วพร้อมกับสถิติของสูตรหวยในงวด1ธันวาคมนะคะวันอาทิตย์ที่1ธันวาคมปี67นะคะก็งวดนี้หวยออก843แล้วข้างล่างออก61นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีสูตรเล่มไหนเข้าอะไรยังไงกันบ้างที่แนะนำเลยเนาะช่วงนี้มาแรงเหลือเกินนะคะสำหรับใบตรวจม่วงคัมภีร์โหราศาสตร์เนาะโชคอำนวยรู้ทันดวงนะคะ แล้วก็เข็มทิศแต่เข็มทิศยังไม่มานะน่าจะมาประมาณกลางเดือนนะคะของปี68เนาะเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันแล้วถ้าใครสนใจนะก็อย่าลืมสั่งซื้อกันได้ที่เดิมนะ www.lotto234.net นะคะเข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อวันรุ่งขึ้นแอดมินจะส่งของให้นะคะหรือเข้าไปดูสถิติก็ได้นะคะอย่างสมมุติอยากดูสถิติใบตรวจม่วงสัก 2-3 ปีย้อนหลังเข้าไปตรงสถิติสูตรรายปีนะคะแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าใบตรวจม่วงมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะหรือว่า Line ID @lotto234 นะคะเข้ามาใน Line พูดคุยหรือว่าสั่งใน Line Shopping ได้นะคะ Facebook Shopee Lazada สั่งได้ทุกช่องทางนะคะแล้วก็สามารถแชทมาถามแอดมินได้ด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าอ่ะเล่มแรกมาใบตรวจม่วงเลยอ๋อขออันนี้ให้เกียรติเขานิดนึงนะคะสำหรับสูตรส.พรหมเมธหรืออาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะเพราะว่าเล่มนี้งวดนี้เข้า3ตัวตรงเลยลูกค้ามาเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะเริ่มมาช่วง กลางเดือนนะคะถ้าไม่ผิดนะต้องมากลางเดือนเนอะเพราะว่า16ธันวาคมงวดหน้าคืองวดสุดท้ายใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะถ้ามาเดี๋ยวแอดมินจะรีบทำสถิติมาให้ดูเนาะ โอเคเล่มนี้เนี่ยเขาจะรวมแล้วส.พรหมเมธกับอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะแต่ส่วนมากแอดมินก็ชอบใช้ชื่ออาจารย์นพดวงทรัพย์ไปเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันดีกว่าหวยออก843กับ61นะคะลูกค้ามา อ่ะ843กับ61งวดนี้เข้าอะไรบ้างนะมี1ข้างล่างใช่ไหมมี4ข้างบนนะคะและ843อยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า843 3ตัวตรงๆเลยนะคะ3ตัวตรง843และข้างบน43 2ตัวบนด้วยแถมข้างล่างมีอีกนี่2ตัวล่างก็คือเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวบนเข้าทั้ง2ตัวล่างตัววิ่งเข้าหมดเลยคืองวดนี้คือถ้าใครเล่นตามของอาจารย์นพดวงทรัพย์นี่คือแบบ ไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงอะเนาะสุดยอดไปเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็เป็นเล่มที่เข้า3ตัวตรงงวดเดียวเลยนะคะแล้วก็มีเข้าบนเข้าล่างด้วยนะคะสวยๆเลยนะ ก็เล่มนี้เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวถ้าเล่มใหม่มาเนี่ยถ้าเล่มใหม่มาเดี๋ยวแอดมินจะรีบทำสถิติมาให้ดูกันเลยเนาะโอเค แล้วก็ สูตรใบตรวจม่วงนะคะก็เพิ่งออกมางวด1ธันวาเป็นงวดแรกเนาะงวด1ธันวาใช้ได้ถึง16มิถุนายนก็ทั้งหมดมัน14งวดใช้ไปแล้วงวดนึงเหลืออีก13งวดยังไงก็คุ้มอยู่นะคะลูกค้าอ่ะก็เดี๋ยวลองมาดูกันในงวด1ธันวาคมนะคะหวยออก843จำได้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเข้าเนี่ย14งวดติดเลยจำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเอาของแอดมินให้ดูนะ นี่ลูกค้านี่อันนี้ของงวดเก่านะนี่14งวดติดเลยเห็นเปล่า14 งวดติดเลยแล้วก็เล่มใหม่นะคะเล่มใหม่ก็มาแล้ว1ธันวางวดนี้เข้าเป็นงวดที่15แล้วลูกค้า15งวดติดแล้วนะคะงวดนี้เข้าวิ่งนะคะเข้าวิ่ง4เนาะ4หลัก10ข้างบนเข้าวิ่ง8หลักร้อยข้างบนนะคะงวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะ4334ไม่มี6116ไม่มีนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นการเข้า15งวดติดของเขาอย่างสวยงามนะคะสูตรใบตรวจม่วงเพิ่งออกนะคะเพิ่งออกยังไงก็ลองตามดูได้นะคะราคาเท่าเดิมใช้ได้อีก13งวดคุ้มจริงๆให้เลขมาเน้น2ตัวและเน้นตัวเด่นนะคะโอเค อ่ะต่อนะคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยหรือหลวงตาชูมางวดนี้ก็มานะคะ1ธันวาคมนะจ๊ะ1ธันวาคมนะ ข้างบนเข้า4เห็นไหมเข้า4เข้า3โอ้โห2ตัว3ตัวไม่มีแต่2ตัวอยู่นี่นะคะ4 3ข้างบนอยู่นี่เลยนะข้างล่างไม่มานะคะเข้าแต่ข้างบนนะ2ตัว4 3เด่นๆสวยๆสำหรับคัมภีร์โหราศาสตร์นะคะ แล้วก็เล่มนี้เนี่ยเขาก็เพิ่งออกมาใช้ได้อีก1ปีนะคะลูกค้า1ปีคือดูดวงได้ด้วยอ่ะมันเป็นแบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูหวยได้ด้วยนะคะเล่มละ35เท่านั้นคุ้มจริงๆนะเวลาลูกค้าซื้อเนี่ยบอกมาเลยนะคะว่าเกิดปีนักษัตริย์อะไรบอกมาเลยนะคะก็จะได้จัดให้ถูกเนาะเพราะว่าเอาไว้ดูดวงด้วยเนาะ โอเคต่อกันที่สูตรโชคอำนวยนะคะอันนี้ก็เข้าดีเหลือเกินนะคะมากี่งวดแล้วเนี่ยอันนี้3งวดแล้วนะ อันนี้เป็นงวดที่4นะคะสำหรับสูตรโชคอำนวยนะคะ4งวดแล้วนะมีแอดมินเขียนไว้ก่อนนะคะ4งวดติดนะคะแต่จริงๆเนี่ยที่ผ่านมาก็เข้าเลยนะคะแล้วก็มีหลุดไปงวดนึงแอดมินก็เลยไม่ได้นับอันนี้มา4งวดติดแล้วงวดนี้เข้าเลขรอง3เข้าเลขรอง8นะคะเข้าเลขรองอย่างที่แอดมินเคยแจ้งเลยเนาะถ้าแฟนๆ Lotto234 ก็คงจะรู้ว่าแอดมินชอบเลขรองมากกว่าเลขเด่นเนาะแล้วก็2ตัว3 4 4 3ข้างล่างอยู่ตรงนี้เวลาไปซื้อล็อตเตอรี่เนี่ยอย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะคะกลับตัวซื้อนิดนึงเนาะก็จะกันเอาไว้นะคะ ซื้อบนซื้อล่างแล้วก็กลับตัวซื้อนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ก็สูตรโชคอำนวยสถิติดีนะเนี่ยดู เข้าจริงเข้าจังนะเข้าจริงเข้าจังเนี่ยหลุดไปงวดหนึ่งแอดมินก็เลยไม่ได้นับแต่จริงๆเขาก็เข้างวดก่อนอันนี้ก็เข้ามาตลอดนะคะ มาที่สูตร12ราศีบ้างนะคะมา12ราศีงวดนี้เป็นยังไงบ้าง1ธันวาคมนะคะ ฟึบ มาข้างบนข้างล่างเลขวิ่งเข้า6เข้า1นะคะเข้า6เข้า1แต่เสียดาย2ตัวไม่มา4 3 3 4ไม่มี6 1 1 6ไม่มี12ราศีก็ยังเข้าวิ่งนะคะยังไงก็ลองตามดูได้นะงวดที่แล้วเข้า2ตัวนะคะแล้วก็เล่มนี้จะใช้ได้จนถึง 16 มีนาคมนะคะ 16 มีนาคมมีทั้งสูตรสำเร็จมีทั้งสูตรสอนคำนวณให้ด้วยนะนี่สูตรสอนคำนวณของเขาเป็นแบบนี้นะคะก็เล่นตามง่ายนะเรามาต่อกันที่สูตรตอนนี้คนหาเยอะมากมีแต่คนถามทั้งนั้นเลยว่าสูตรเข็มทิศชีวิตสูตรเข็มทิศชีวิตเข็มทิศชีวิตออกหรือยังออกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแอดมินต้องตอบเป็นร้อยๆข้อความเลยยังนะคะน่าจะกลางเดือนนี้แหละค่ะเห็นเจ้าของบอกอยู่นะคะอาจารย์เขาบอกอยู่น่าจะกลางเดือนนี้กำลังผลิตอยู่นะคะกำลังเร่งผลิตอยู่นะคะ โอเคอ่ะทีนี้งวด1ธันวามันดียังไงหรอก็นี่ไงเลขเด่น6ข้างล่างเข้าใช่ไหมเลขรอง1ก็6 1ใช่ไหมเลขรอง8ก็หลักร้อยของข้างบนนะคะแล้วก็2ตัวมา6 1ข้างล่างตรงๆเลยจ้างวดนี้นะเขาเข้า6 1ข้างล่างตรงๆอีกแล้วนะคะไหนลองมาดูซิงวดก่อนๆเป็นยังไงบ้าง นี่16พฤศจิกก็เข้านะคะเนี่ยเข้าบนเข้าล่างอย่างนี้เลยนะเห็นปะเข้าทุกงวดเลยเข้าเกือบทุกงวดเลยต้องบอกอย่างนี้เข้าเกือบทุกงวดเลยอย่างนี้นะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า เล่มใหม่มาเดี๋ยวทำสถิติให้ดูนะคะสถิติรวมเลยเนาะว่าเข็มทิศชีวิตเนี่ยมันเด็ดยังไงนะคะเล่มนี้นี่สุดยอดนะ number one ของแอดมินเลยอ่ะต่อนะคะสำหรับสูตรหลวงตาจันมาเล่มใหม่มาแล้วด้วยเพราะว่าเล่มเก่างวด1ธันวาเป็นงวดสุดท้ายเนาะเรามาดูงวด1ธันวากันก่อนนะ อ่ะ1ธันวาคมนะจ๊ะหลวงตาจันบอกว่ากล้าๆหน่อยเข้าวิ่ง6นะคะลูกค้าเข้าวิ่ง6ข้างล่างและ2ตัว6 1ข้างล่างตรงๆเลยนะคะลูกค้าข้างล่างตรงๆเลยนะ4 3 3 4ไม่มีนะคะเข้าข้างล่างตรงๆเลยนะสำหรับสูตรหลวงตาจันนะคะงวดที่แล้วก็มานะ2 1นะคะนี่หลุดไปงวดนึงเข้าวิ่งอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เล่มใหม่นะคะเล่มใหม่อยู่ไหนเอ่ยเล่มใหม่นี่แสดงอ้าวหล่น งวด16ธันวาคมก็คืองวดหน้าเนอะปี2567จนถึง1มิถุนายนนะคะ2568ก็ใช้ไปเลยครึ่งปีนะคะยาวๆไปครึ่งปีนะคะลูกค้าสำหรับสูตรหลวงตาจันนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะของพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะแล้วก็ได้มาไม่เยอะด้วยนะคะงวดนี้ได้มาไม่เยอะนะสำหรับสูตรหลวงตาจันนะคะสนใจพร้อมจำหน่ายนะคะ หลวงตาจันก็ต้องมีมหาเศรษฐีแต่ว่างวดนี้มหาเศรษฐีไม่เข้านะเราก็เลยเอามาประชาสัมพันธ์ว่าเล่มใหม่ออกแล้วเช่นเดียวกันนะสำหรับมหาเศรษฐี16ธันวาจนถึง1มิถุนายนนะคะก็มาแล้วพร้อมส่งเหมือนกันนะคะสูตรหลวงตาจันสูตรมหาเศรษฐีพร้อมส่งนะคะครึ่งปีหน้า68เด้อ โอเค ต่อกันที่สูตรเงินล้านนะคะเงินล้านเข้าอะไรบ้างล่ะงวดนี้ ปีนี้แผ่วๆนะไม่โด่งดังมากเท่าไหร่งวดนี้เข้าวิ่ง1นะคะแล้วก็2ตัว1661ข้างล่างนั่นเนี่ยจ้ะ1661ข้างล่างนะจ๊ะสำหรับสูตรเงินล้านนะคะ มาค่ะเดี๋ยวรอเล่มใหม่ออกน่าจะกลางเดือนนี่แหละแอดมินว่านะ คำชะโนด vs มหาอุดหรือคำชะโนดบวกสีแดงนะคะเล่มใหม่ปี68ก็มาแล้วนะสั่งซื้อกันได้นะคะ งวด1ธันวาคมนะคะงวดนี้3ตัววิ่ง3 1 8เข้าหมดเลย4ตัว2 3ตัวไม่มา2ตัวบนล่างไม่มีนะคะแต่ว่า3ตัววิ่งเข้าหมดเลยแบบที่แอดมินบอกเลยเนาะเล่มนี้เนี่ยเขาจะแบบชอบตรงเลขเด่นนะคะว่าเด่นเนี่ยเข้าบ่อยมากเด่นเนี่ยเข้าทุกงวดเลยเข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะเลขเด่นของเขาเนาะ แล้วก็ปี68ออกแล้วด้วยนะคะของปี67ปี68ทั้งปีเลยนะคะนี่เล่มนี้ ปี68ทั้งปีเลยนะตลอดปี68ราคาเท่าเดิมนะคะก็สั่งซื้อได้นะคะ ต่อกันที่สูตรน็อคแชมป์บ้างนะคะน็อคแชมป์ปี68ก็มาแล้วนะลูกค้าถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะแล้วก็ปี67เนี่ยงวด1ธันวาคมก็เข้าแค่ตัววิ่งอีกแล้วนะคะเข้าวิ่ง1นะคะ6116ไม่มี4334ไม่มีนะคะก็เข้าวิ่ง1อ๋อแล้วน็อคแชมป์อ่ะเหมือนมีลูกค้ากระซิบบอกมาว่าถ้าใครเล่นหวยลาวหรืออะไรอย่างเงี้ยใครเล่นหวยลาวอ่ะเขาบอกว่าไอ้หวยรายวันตรงเนี้ย เข้าดียังไงก็ลองไปตามดูแล้วกันเนาะแอดมินก็ไม่ได้ตามนะคะสำหรับหวยต่างประเทศเนาะแอดมินดูเฉพาะหวยไทยแต่ถ้าใครอยากได้หวยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูของน็อคแคมป์เขามีหวยหุ้นรายวันวิเคราะห์อยู่นะคะไป สูตรดับหลวงตาจันบ้างนะคะงวดนี้เนี่ยก็ดับอยู่นะ ชุดดับบนนะคะ36ชุดไม่มี43เลยเห็นไหม เพราะว่าออก43ให้ดับมาก็คือตัดออกให้หมดเลยนะก็ใช้ได้นะอันนี้ดับอยู่นะคะ ข้างล่างไม่มี61เลยเห็นไหมคะ59แล้ว70ก็ดับอยู่นะคะ ใช้ได้นะสำหรับสูตรหลวงตาจันงวดนี้ดับอยู่นะคะแล้วก็แอดมินคิดว่านะเล่มใหม่ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเห็นอาจารย์ลังเลลังเลอยู่นะคะยังไงก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่ากลางเดือนหรือสิ้นเดือนจะมีมาไหมเนาะ ต่อนะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคนะคะงวดนี้เนี่ยเลขดับแม่นจริงเสียดายมากๆเลยนะคะเสียดายมากๆเลยนะมาก็งวดนี้นะคะเขาให้ดับข้างบน43มาอันนี้ดับอยู่ลูกค้านี่ดับอยู่อีกแล้วนะคะส่วนข้างล่างเนี่ย61มันหลุดนะ หวยออก61ก็หลุดนะคะที่เลขดับเนาะอันนี้แอดมินก็บอกตรงๆนะเพราะว่าหนังสือเราเห็นกันอยู่แล้วลูกค้าซื้อไปเนาะแล้วก็เลขเกิดเป็นยังไงล่ะเลขเกิดก็เข้านะคะงวดนี้เลขเกิดเข้านะคะสำหรับ1ธันวาคม เลขนำโชค1661ข้างล่างนะคะลูกค้า1661ข้างล่างนะคะส่วนแม่นจริงอันนี้ไม่เข้านะคะเข้าเฉพาะส่วนของเลขนำโชคเนาะ แล้วก็สูตรเลขนำโชคนะคะเขาก็เพิ่งออกมานะคะ1ธันวาคมเป็นงวดแรกแล้วใช้ได้จนถึง16พฤษภาคมครึ่งปีเลยนะคะลูกค้า ลองตามดูได้เล่มนี้ดีนะคะเล่มนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคเนาะเล่มละ100เท่าเดิมนะ อ่ะสูตรต่อไปมหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีเข้าเป็นยังไงงวดนี้รู้สึกจะแผ่วๆอยู่ช่วงนี้เข้าเฉพาะวิ่งนะเข้าเฉพาะวิ่งเดี๋ยวลองตามดูได้นะคะ8 4 3 3เข้าข้างบนนะคะ4 3 3 4ไม่มีข้างล่าง6 1 1 6ไม่มีนะคะงวดนี้เข้าเฉพาะเลข3ข้างบนนะคะแล้วก็มาอันนี้ที่น่าสนใจก็คือสูตรสำเร็จนะคะสูตรสำเร็จของอาจารย์นพ จริงๆเนี่ยของเขาอ่ะเป็นอยู่ในเครือของอาจารย์นพดวงทรัพย์เนาะแต่ว่า ของเขาเนี่ยจะใช้ชื่อสูตรสำเร็จหรือเสือตกถังพลังเงินดีที่เป็นปกเต่าแต่ก่อนเขาจะเป็นปกเต่าอย่างนี้ลูกค้าหลายปีแล้วแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนโฉมนะคะมาเรามาดูกันงวด1ธันวาคมนะคะสำหรับเสือตกถังพลังเงินดีหรือสูตรเลขสำเร็จนะคะเข้าวิ่ง6นะคะเข้าวิ่ง1นะคะข้างล่าง2ตัวเลยเนาะ8 4 3นะคะ3ตัวไม่มี3 4 4 3ไม่มีแต่มี6 1อยู่ตรงนี้นะคะเข้าข้างล่างนะคะลูกค้าข้างล่าง2ตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับ6 1เสือตกถังพลังเงินดีนะคะเรียบร้อยเนาะก็ลองตามดูเดี๋ยวน่าจะมาสิ้นเดือนนะเพราะว่าของเขาอะชอบออกสิ้นเดือนใกล้ๆปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเล่มนี้เนาะลองตามดูนะคะลูกค้าเริ่มตามกันแล้วนะ ต่อกันที่ ตำราปักธงชัยล่างบ้างดีกว่าเล่มใหม่ปี67ก็ออกแล้วบวก68นะคะออกแล้วนะคะงวดนี้เนี่ยหวยออก61ข้างล่างเข้าวิ่ง6นะคะเข้าเฉพาะวิ่ง6และข้างล่างหลัก10มันออก6ใช่ไหมให้8มาก็ดับอยู่นะคะอันนี้เป็นเลขดับนะคะให้4มาก็ดับอยู่นะคะลูกค้านี่ใช้ได้นะคะสำหรับตำราปักธงชัยปี67แล้วก็ปี68ออกแล้วนะคะขอขั้นหน่อยนะเอาราย2เดือนบ้างดีกว่ารู้ทันดวงรู้ทันหวยนะคะรู้ทันดวงรู้ทันหวยเป็นยังไงบ้างมาในงวดนี้นะ8 4 3เรามาเริ่มกันเลยที่เลขเก็บตกนะคะมา เลขเก็บตกงวด1ธันวาคม8 4 3หวยเข้า3หวยเข้า8นะคะ2ตัววิ่งเลยนะ2ตัววิ่งเลยนะคะแล้วก็ เรามาดูอาจารย์อูบางบอนในงวด1ธันวาคมเข้าอีกแล้วลูกค้านี่6ข้างล่าง3ข้างบน4ข้างบนใช่ไหมอันเนี้ยนิดเดียวเองมี3มี4อะไรอย่างเงี้ยมี3มี8ไม่ได้จับ4 8 3เนี่ยเท่านั้นเองเนี่ยได้4 9 3มาเนาะแล้วก็2ตัว6 1ข้างล่างนี่ลูกค้านี่2ตัว6 1ข้างล่าง2ตัวบนก็มานะอันนี้คือตรงๆเลยนะ4 3บน6 1ล่างนะคะหวยออก8 4 3กับ6 1นะคะอาจารย์อูบางบอนนี่เข้า2ตัวบน2ตัวบนล่างเลยนะคะในขอดูงวดเก่าสิเข้าไหมงวดที่แล้ว1ธันวาคม นี่16พฤศจิกายนก็เข้า2ตัวล่างเช่นเดียวกันนะไหนขอดูหน่อย1พฤศจิกายนอาจารย์อู1พฤศจิกายนก็เข้าบนเข้าล่างเหมือนกันนะคะแล้วก็16ตุลาคมเข้าเฉพาะวิ่งโอเค นี่เข้า3งวดติดแล้วนะคะสำหรับอาจารย์อูบางบอนเนาะอาจารย์อูบางบอนนะคะ1ธันวาคมเข้าบนเข้าล่างนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่อาจารย์ช้างงวดนี้อาจารย์ช้างไม่เข้านะเฟลหลุดไปนะคะส่วนอาจารย์เซียนโปนะคะเข้าวิ่ง4เข้าวิ่ง8นะคะ3ตัวโอ้เฉียดไปนิดเดียวนะ4 8 3ไม่มีเนาะ8 4 3ไม่มีนะคะเนี่ยมี4มี3เห็นป่ะ2ตัว4 3 3 4ไม่มี2ตัว6 1 1 6ไม่มีนะคะงวดนี้เซียนโปเข้าแค่ตัววิ่งนะคะแล้วก็อาจารย์กุ้งขวัญใจแอดมินนะคะมาเข้าวิ่ง1ข้างล่างนะคะ3ตัวไม่มีแต่มี2ตัวอยู่นี่จ้า1661ข้างล่างนะจ๊ะนี่ขวัญใจแอดมินอาจารย์กุ้งนะคะก็เข้าแบบนี้เลยแล้วก็เล่มใหม่นะคะนี่รูปตามรูปนี้เลยนะคะเล่มใหม่ออกแล้วนะคะพอดีแอดมินลืมออกมาจากที่ร้านนะคะก็สั่งซื้อได้นะคะสำหรับเล่ม66นะคะตามรูปนี้เลยเนาะราคานะคะก็ราคาเท่าเดิมใช้ได้ตั้งแต่งวด16ธันวาคมจนถึง1กุมภาพันธ์4งวด2เดือนเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมนะยังไงสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะของพร้อมส่งนะรู้ทันดวงรู้ทันหวยลองไปตามอาจารย์อูกับอาจารย์กุ้งดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาต่อคำชะโนดนะคะคำชะโนดรายครึ่งปีแล้วก็รายครึ่งปีปีหน้าปี68ก็ออกมาแล้วด้วยนะคะยังไงก็ลองสั่งได้นะคะตามต่อได้สำหรับสูตรคำชะโนดงวดนี้หวยออก843กับ61เข้าวิ่ง1นะคะเสียดายมากเลยเนาะเข้าเฉพาะวิ่งเนาะ6116ไม่มี4334ไม่มีนะจ๊ะ เช่นเดียวกันนะคะกับสูตรมหาอุดนะคะมหาอุดก็ เข้าวิ่ง1เช่นเดียวกันนะคะวิ่ง1เด่นๆเนาะ16 2ตัวไม่มีนะคะประมาณนี้นะสำหรับสูตรมหาอุดแล้วก็ปี68ก็ออกแล้วเช่นเดียวกันนะคะครึ่งปี68นะลองตามดูได้นะคะโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะมาใช้ได้ถึง1กุมภาอีก4งวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขดับกันสิ1ธันวาคมหวยออก843ให้5มา843ให้5มาดับอยู่เนาะ เขาให้เลขดับ1ตัวนะคะส่วนข้างล่างเลขท้าย2ตัว ให้2มา1ธันวาคมให้2มาหวยออก61ก็ดับอยู่เนาะ เลขดับใช้ได้นะคะสำหรับโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะแล้วเลขเกิดเป็นยังไงบ้างมา เลขเกิด1ธันวาคมนะคะงวดนี้เข้าวิ่ง4นะคะงวดนี้เข้าวิ่ง4เนาะแล้วก็2ตัวมีไหมคะ4334ไม่มี6116ไม่มีหลักร้อยไม่มานะคะงวดนี้โหราศาสตร์เข้าเฉพาะตัววิ่งนะแต่งวดที่แล้วก็เน้น2ตัวก็เน้น2ตัวไปเนาะสำหรับ ท่านที่ซื้อไปแล้วนะจ๊ะ สูตรสอบางพลัดบ้างนะคะสูตรสำเร็จสอบางพลัดงวดนี้เป็นยังไงงวดหน้าน่าจะออกนะแอดมินว่ากลางเดือนเนาะ โอเค มา ชึบจุดจุดจุดงวดนี้เข้าวิ่ง6นะคะเข้าวิ่ง6เนาะ2ตัว6 1 1 6ไม่มี4 3 3 4ไม่มีเข้าเฉพาะตัววิ่ง6นะคะสำหรับสูตรสบางพลัดนะคะ แล้วก็มาดูปฏิทินมา ปฏิทินคำชะโนดของแท้นะคะของแท้ของแอดมิน Lotto234 ขายของแท้นะคะมีสงวนลิขสิทธิ์นะใครทำปลอมไปโดนนะจ๊ะมาเรามาดูการปี67นะคะ1ธันวาคม แสดงงวดนี้หวยออก843นี่ของแอดมินเองนะคะ843เข้าไหมจ๊ะเข้าวิ่ง4อยู่ตรงนี้เข้าวิ่ง1อยู่ตรงนี้ข้างล่าง1กับ4ข้างล่างข้างบนนะคะแล้วก็วิ่ง8อยู่ตรงนี้นะคะ4334มีไหมฮะ4334ไม่มีฮะ แต่ว่ามาเข้าตรงนี้ลูกค้านี่ เลข1อยู่ตรงนี้เลข3อยู่ตรงนี้เลขตรงวันที่ก็เข้าวิ่งเช่นเดียวกันนะคะปฏิทินคำชะโนดวันนี้เข้าวิ่งนะจ๊ะเข้าวิ่งนะจ๊ะ โอเค ต่อกันที่ท่านท้าวเวสสุวรรณบ้างนะคะมาท่านท้าวเวสสุวรรณเข้ายังไงบ้างก็ปี68ก็ออกแล้วเช่นเดียวกันนะคะสั่งซื้อได้ตอนนี้คนกำลังทยอยสั่งซื้อเข้ามาเนาะไปเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เอาไว้ดูเองก็ได้ ให้เพื่อนเอาไว้จับฉลากก็ยังได้เลยนะมีคนเอาไปจับฉลากด้วยนะน่ารักมากเลยนะวันนี้ข้างซ้ายเข้าวิ่ง1นะคะข้างล่างเนาะข้างขวาเข้าวิ่ง8ข้างบนนะคะแล้วก็2ตัวมีไหมคะ4 3 3 4 6 1 1 6ยังไม่มานะขุมทรัพย์มหาเทพแต่มีเข้าวิ่งนะคะก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะแล้วก็เลขตรงวันที่นะคะเข้า1จึ๊บเข้า3จึ๊บ ประมาณนี้นะคะก็ยังถือว่าเข้านะแล้วก็เดือน งวดปีหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองตามดูกันแล้วกันเนาะโอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับสถิติของสูตรหวยในงวด1ธันวาคมนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบเล่มไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะสั่งซื้อกันได้แล้วแอดมินก็ช่วงนี้ปฏิทินออกเยอะหนังสือดวงอะไรอย่างเงี้ยยังไงถ้าสนใจเล่มไหนสั่งซื้อหรือสอบถามแอดมินได้เลยนะคะว่าของปี68ออกหรือยังหรืออะไรประมาณอย่างนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวตามต่อนะคะมีคลิปอีกหลายคลิปเลยใน เดือนนี้นะคะที่จะทำเนาะขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะสวัสดีค่ะ